สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอาทิตย์กเกษตรทฤษฎีไมมลเอฟซีสุขสุขชนมืนีสิภาษามาสำรวจราคางวตลาดนัดบ้านเทียมอำเภอบ้านเพือจังหวัดอุดรธานีเสาร์วันที่ยีตุลาคม2567ก้ทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องมือนีบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับพี่น้องสิ้าเขาไปชมคลิปนี้มันจะถูกสิแพงสําใดนะครับพี่น้องเดี๋ยวขาไปรับชมกันได้เลยครับ

ผูเครับนางอยู่ตรงนี้นาล่งเจ้าวบ่น้พยันพเกเแม่ลูกนะอันนี้แม่ทองเนาะไก้สอบแล้วได้สอบแล้วเปิดด้วยเท่าไรครับเก้าพบาทเนาะแม่ทองนะครับง้อจีปอป่ะง้อจีปอแม่นั่นเท่าไรครับแม่นี่กับแปดพห้าครับแปดพันห้าแนเนาะแปดพนะครับเป็น แม่ขาดน้ำเลี้ยงจะน้อยนะครับพี่น้องเบิ้งเอาฝากเบอร์โทรนะครับ063 0 6 3 143 143 6107 6107เนาะทุกชกมันหมานครับครับผมอันนี้แม่ลูกปะครับแม่ลูกครับแม่ลูกมีเปิดเท่าไห่ครับ35,500ครับ35,500เนาะครับผม35,500เนาะครับผม ครับโอ้ยกันแล้วสามมื่นสามนสามหมื่นผ่าร้อยลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับลูกตัวผู้เอแม่สูงไรไปหนยเนาะแม่ประมาณสามร้อยเซนเอยู่หรอร้อยสามสิบตัวะรอย30มร้อยสามสิบัวนะเออร้อครับประมาณนี้เอาครับพ่อเราบ่แม่เพิ่นแม่มันนี่บรูเอนครับเออผมซื้ออยู่ดีเออบรูเอันเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนสามหมื่นห้าร้อยครับสามหมื่น 5้0พบาทครับผมครับเบอร์ฝากเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรศูนย์เก้าแปดศูนย์เก้าแปดดแแปดแปดหน่งหกห้าห้าสองหนึ่งหกห้าหาจได้แหมเต้เบอร์ว่างสาบปีขึ้นา่จำได้ดเนวันธรรมดาดิเวันธรรมดาแล้วเนาะเอาครับเรื่องสัญ้าสนใจมคราผมครับเอ้เว้ยเอาแล้วเอาเพียงเครยงละกหนไว้หมดเลยเขาห้หลายคอนอยู่เอาหาตัวใหาสามร้อยอยู่ ออันนี้เท่าไรก่อครับอยากได้สองหมืนครับสองสองหมื่บาทเนาะครับผมแม่ทองอกครับครับทองแรกทองแรกนะครับพี่น้องเบงเอานะครับสูงประมาณร้อยร้อยสามสิบแามสเก้ร้อยสแปดงแค้านะครับพี่น้องเชูเชียงเชียง ฝาากเบอร์โทรนะครับ099 099 1630 1630 356 356ห้อยยังครับเพลงครับมาแต่บ้านไดเนาะอยู่ทาบอครับทาบอเนาะเอามาตัวเดียวเนาะมาชกชกกันมานครับ สวัสดีครับเอามาหลายอยู่บ่อ้ม้าทิพกว่ตัวมื่อไสิบกัวตัวเนาะมิสองตัวเพระนั้นขายจัาตัวเมื่อไมื่อเมื่อนี่ต้เอาแม่นี่เท่าไรครับแม่นี่เท่านสาแม่ก้มสามหมื่นหสามหมื่นานูงไรด้ครับสูงร้อยสี 12, ่สิบกว่มเนาะสูงร้อยสี่สิบสูงี่สิบบวกเนาะบครับบึงฟาดถครับแม่ยิ่งใหญ่หนาหนาหนา เอาตัวต่อไปครับตัวนี้ลูกที่วายลูกซีวายนะครับพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่ยสามหมื่นเจ็ดพันบาทเพิ่งโอ้งามครับพี่น้องเมย์ยิ่ใหญ่เป็นเตาไปเลี้ยงนะครับเอาตัวต่อไปตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ ตัวนี้ยากได้สิบแปดห้าร้อยสิบแปดหเนาะแม่ท้องยู่บอครับสามเดือนกว่าแล้วสูงไไปหน่นามสูงร้อยสานะครับแม่ท้องนะครับเบิ้ลเราบอกครับแม่นี่เนาะแม่แม่แม่ท้องบแม่ลูกกันบอ ทองแรกนะครับพี่น้องเปิดไว้เท่าไหรครับเปิบหกพันสิบหกพันสิบหกพันพบหสิบหกพันสิบหกพันหนึ่งหมบาทนะครับเอาเบอร์ราบอกมาแล้วเอาฝากเบอร์ทรเบอร์ทโอ้โอ้โเอาเบอร์แม่เบอร์ทรครับ0 9นย์เก้าห้าศูนยดศูยอันแดกก่ เ2 0 3เอาคเับมาเบืองเอานะครับกับห้อยโฮมนะครับมื่อเนีอยมาเมีสวยๆบบมาชุๆมันครับเอานน้ำกเอานี่แหะครับนี่ตัวละมื่นองเด้อเทีแวนี่ตัวนี้บอครับตัวนั่อยู่นี่เนาะตัวละมื่นอันนี้มื่นตัวนี้ตัวละหมื่นเอบ่อ ตัวนครตัวนี้เท่าไรก่ชน,นี้หมื่นเอ็ดนะครับตัวผู้หมื่นสามทตัวครนาะครับเนาะตัวละหมื่นสาตัวผู้นะครับพี่นอ้องอันนี้ตัวละหมื่นนะครับพี่นอ้องอ,อ,อันนี้แม่สองหมื่นห้าลูกตัวแม่บอกครับโอ้สูงรไปแน,น่นอนนี ร้อยห้าสิบอันนตัวละบาทครับตัวละบาทอันนี้ตัวละหมื่นตัวเมียบ่ตัวเมียทั้งสามตัวละหมื่นครับพี่น้องเร็วครับพี่น้องครับเร็วเพราะว่าเข้าขายเลยครับส่วนนี้ตัวละหมื่นห้าก้อนคมนี่หมื่นห้าเนาะเมื่อตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียวแม่ลูกสามหมื่นห้านะครับแม่นี่โอ้แม่ลูกแม่ลูกนะครับพี่น้องเนี่ย ตัวนั้นตัวละหมื่นห้านะครับพี่น้องเบองตัวละหมื่นห้าอันนี้แม่ลูก39มหมื่นเก้าคบานะครับสามหมื่ลูกตัวเมียเนาะซื้อสองในสาครับแม่สูงร้อสี่สิบกว่าสี่บหบวกครับสนองหมื่นสามอันนี้สองหมื่นสามสองหมื่นสอันนี้ตัวนี้สองหมื่นสี่องหมื่นเอันนี้หมืแม่ลูกนั่นหนะึ่งหมืเนาะ แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับตัวผู้นะครับวัดแค่นี้เนาะเรีวนะครับถ้าสนใจยังโทรเข้ามาครับฝเบอร์โทรั่งเบอร์โทรครับ0831311318275ครับ8275ครับเกิดของมงไม่เผ็ดเลยเนอะเรียงรัวเรียงคนนะครับครับผมชุกชุกมันหมานครับรผมน็ตาครับสวัสดีครับ พี่สวัสดีค่ะเข้ามาหลายอยู่มาำเนาครับอันหลายตัวอยู่เนาะเมียนค่ะอันนี้ตมียตัวมนตมีัมียมียตัมียัวเมอยากไดมีตัวนี้ัเท่ยได้เมวเมียตัวเมยเมียตัเมียตัวเมียตัวนมี้ตัเตัวเมีย0เมียัเียเมายัวเม่ยัวม่ตัวเียัวเีัตัวม่เัเััเัันเม ยกใส่แต่ตัวเดียวน้องเอาไปพันหครับใส่สามตัวน right. ี่เกียรพันเก้าเกียร์พันเก้านี่ครับตัวแม่โอ้เห็ดคอนรอนอยู่งามจิตดาวนะครับใส่มินิใส่มินิน้อยเนาะอันนี้สิบสองเก้าร้อยนะครับสตัวด้วพี่เตอร์อันสามตัวเนาะสิบสิบสองเก้าร้อยนี่ครับพี่น้องน้องเอาไปเลี้ยงนะครับนี่แยกแม่เพิ่นมาเก้าพันห้านะครับพี่น้อง งผูงน้อยเนาะครับตัวท่วไปครับขอบทำปาขาบเวเสิบสามห้าร้อยนะครับพี่น้องตัวแดงแดงอสิบสามห้าร้อยตัวนั่นแหละครับนต่เันวนาะครับนี่ตัวนี้กับบอแมนบ่เจ็ดพันเ้านะครับ ตัวพุ่นแม่แยกลูกเนาะสิบห้าห้าร้อยนะครับพี่นอ้องอันนั่นเด็กครับต,รตัวนั่นเท่าไหรครับสิบสี่พันนะครับพี่นอ้องอแม่นี่สิบสี่ห้าร้อยนะครับเบิร์ดเหรอเนาะ อาฝากเโทรนะครับ087ค่ะค่ะห้ตีบานบางงามอยตีบานบางงามวซ้อนะครับอาโจกันหมนครับอ่าขอบคุณมากครับขอกเนี่อดีตของพ่อบ่คคับแม่เนี่เปิดเท่าไรครับนี่่าไ้าเ็ดานละเินข้าเท่าไรก่อข้าสอเนาะแม่ทองบ่ครับยังยังเนาะแม่สาวแม่สาวสูงไร้ปรนไดพอน อร่อยห้าชิ้นยี่บ่ร้อยหา้าสิบนี่เนาะ,<ล>ะเป็นแม่สาวนะครับเบิงเ่งนะครับพี่นอ้องพร้อมผสมนะพ่อเนาะพร้อ,อ,อมผสมนะครับพี่นอ้องพอร้มพอมแล้วพี่มันพร้อมแล้วกลิ่นไรเแก่ลเบืบ้งเราครับพี่น้องฝากเบอร์โทรเนี่ยพ่อฮะฝากเบอร์โทรเนี่ยฝากเบอร์โทร เลยครับศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์แปดแปดเก้าหกเก้าเก้าหกเก้าหนึ่งสองสี่หกหนึ่งสองสี่หกมาจากบ้านใดพ่อนาขั้วนาขั้วพ่ออย่างครับพ่อคอนฮะพ่อคอนพ่อคอนนะครับพี่น้องมาตัวเดียวบุพ่อขายไปแล้วตัวนึงอ๋อขายแล้วตัวนึงเนาะครับเบื้องหน้าครับพี่น้องมาสวยนะครับเป็นลำตัวโอ้งามเนาะพ่อเนาะ นามนาตานะครับพี่น้องแง่แม่นี่เป็นต่อไปเลี้ยงนะครับพี่น้องเบิังไายนะครับเบิังไทยมาถึงหนึ่งเนาะต่อร่องไปเนาะพ่อเนาะต่อร่องได้นะครับชั่วๆมันมันพ่อพ่ออันนี้แม่นี่ขายหรือเปล่าขายหรอกครับขายเท่าไหร่พอนองหมื่นเอ็ดสองหมื่นเอ็ดนะครับ ขายเห็เวียดนามบ่พอดครับโอ้เบิ่งครับพี่น้องแม่สองหมื่นเอ็ดนะครับเน้องนะครับ 20, พี่น้องไปครับซื้อแล้วก็จูงไปครับพี่น้องซื้อแล้วก็จูงกลับบ้านนะครับสองหมื่นเอ็ดครับแม่ใหญ่ๆนะครับเอาครับพี่น้องเบิ่งราคาเอานะครับพี่น้องเบิ่งราคาง่วนะครับมันจะขึ้นหรือสิลุง่งนะครับพี่น้องกับเบิ่งเอานะครับอยูใ่ในคลิป มันเนะั่น,นเขาขี่มันหัว<อ>ใจไหวป,ปะอันนี้ของพ่อปครับขายแล้เออครับขายละละเออนี่ยตัวนี้กาเนี่อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่นนหครับเนี่ตัวนี้ห้อง2 1งหมนเอ็ดครับสองหมือ็ดสูงองหมื่นหนึ่งพันสูงหนร้อยสี่สิบกว่าสูงร้อยสีสิบกว่าท่องปครับนี่ท้องครับเดียนนาออกเดียนนาคอดเดียนนาคอดนะครับอนอน<ต>้วจะแยงให้เหยียบ อนนแล้วนี่แหละครับพอ่ออันนี้ขายอันนี้ขายแล้วเนาะขายเท่าไหร่พอตัวนี้ขายมื่นหนึ่งอีนั่นขายสิบสามบอแมนแม่ลูกเนาะบอแมนครับครับโอ้ตัวนั้นสิบสามตัวนี้มื่นมื่นบาทนะครับหนึ่งมื่นบาทตัวผูเนาะตัวเมียตัวเมียนะครับเอาฝากเบอร์โทรฝากเบอร์โทรษนะพ่อศูนย์แปดศูนย์เก้าสี่ห้าแปดเก้าสี่แปดครับผมสี่ย่างเดียวครับ <laughs> มัแต่บานไดเนาะพ่อโคกสีใหมเน้อโคกสีเชียงใหม่นะครับเชีใหม่จากคุณง้อเลยครับผมเอาช่โช่มัมานครับแ่วอนลอเพเอามาจะโตมื่อนี่โอ้ยยทานฟงห้างหออันนี้ห้างดออวสิบสาอยู่อันนี้สิบสามเนาะต่อได้ยี่อกันทันได้ต่อ็สิรลที่ลอยนึงหีแม่เดียวเนี่ยบอก่าคุณเด้ ได้ขีออไ่ไล่บมานี่โอ้โอกว่างชัน <c oughs> นี่แม่สาวเนาะแม่สาวสาทเท่าไรก็ครับพ่อน, 45, 45. นี่หน่งหมื่นสี่พัน่โอ้ข้างหลังเจ้าโอ้ตัวนี้ห้งสิบสามตัวนี้สิมเนาะตัวอะไรคือกันละตัวอะไรคู่นี้เท่าไรก่คู่นีก้าตัวลวละสิบสี่ห้ารตัวละสิบสี่ห้าร้อยสองคนลไครับ สองตัวนี่สองหมื่นสองหมื่นเก้าก็งามครับพี่น้องเป็นเต่าไปเลี้ยงนะครับพี่น้องมันถือตัวละสิบสี่หาล้อยสิบสี่หาล้อยครับพี่น้องเบิึงครับพี่น้องเบิึงงามครับพี่น้องแม่ตัวรับสิบสี่ห้าร้อยนะครับพี่น้องแม่นี่สิบสามนะครับแม่นี่สิบสามบึงแม่นั่นแม่นี่นะครับพี่น้องเบิึงโนะครับพี่น้อง มาเบิ่งออกนะครับก็ฝากเบอร์โทษนะครับ083 083 171 3069นะครับพี่น้องพ่อพ่อครับผมพ่อครับมาเบิ่งออกโอ้แม่งามๆนะครับพี่น้องแมงสาวสวยๆนะครับชชกๆมันมาครับ อสวัสดีครับเอามาจากตัวครับเมื่อนี่ได้มาสองตัวครับสองตัวเนาะนี่แม่นี่เนาะแม่สาวบอครับแม่สาวแม่สาวนี่เขาเปิดไว้เท่าเดครับเปิดไว้าห้าร้อครับสิบห้เนาะเอาก็ต่อรองได้ต่อรองได้อันสูงลายไปไหนครับนี่ร้อยสี่สิบแปดร้อยส่สิบแปดหอดอยู่บ่หอดอดยุตน พนโคตรสามเม็ดเลยู่นตรงบนยืนตรงบนสามเม็ดครับอันนี้แม่หนึ่งครับมองดูแม่น้าแนี่แม่น้อยนี่ครับน้นหน่อยเป็นแต่เอาเนี่ยครับน่อยแต่ทิมนี่ครับตัวแม่บอกครับตัวเม่าครับเท่าไหรครับนี่เจ็ดพันห้าเจ็ดพันห้าโอ้เห็ดคอนรอนอยู่เนาะเห็ดคอนรอนเนื้อแน่นๆนะครับพี่น้องเนื้อแน่นเป็นเจ้าเนื้อเลยครับเขิ่งไปพวกเห็ดหวังป่อยวัดป้าก็เพราะเสียหายนะครับครับผมบังดู 8งามเลยเนาะ065 5082379ห้อยโคมาได้ครับเนาะห้อยรอลี่ครับห้อยรอลี่มาจะบ้านเลยเนาะนาอ้างครับนาอ้างเนาะบ้านผือเฮานี่แหละนาอ้างบ้านผือนะครับเอามาสองตัวนึงเนาะครับเอามาไล่ตัวยืดซื้อเติมครับซื้อเติมเนาะขายเบิร์ตเป็นวัชพันธ์ขายเบิร์ตเอามาเซากระตัวครับอ๋อโชว์โชว์เนหมานครับคู่นี่เซาห้าได้ครับคู่คู่นี่เซาห้านะครับเป็นคู่เนาะเป็นคู่เป็นคู่ก็ได้นะครับเป็นตัวก็ได้ ครับผมชุ่มๆมันหวานครับครับคลิปนี้มีประมาณสันิดเด้อพี่น้องอยู่ตลาดนัดบ้านเท่อมอำเภอบ้านเือจังหวัดอุดรธานีพี่น้องมาเบิ่งมาชมเอาราคาถูกราคาแพงสําใดกันมาเบิองในคลิปอาทิตย์เกษตรทฤษฎีไหมนะครับผู้ยุกไก่มาบ่ได้กันมาเบิองช่อง ไอทิดนะครับพี่น้องมาเบิงช่องทางนี่เป็นซื้อสารให้พี่น้องเข้าได้เบิงได้ชมนะครับสุดท้านี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไอทิดน้ำเลยเด้อพี่น้องสุดท้านี่สวัสดีครับ